อย่างที่บอกไปนะคะว่าหลายพื้นที่ตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วนะคะทำให้สถานการณ์คลี่คลายโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะตอนนี้ชาวนาเร่งหว่านกล้าทำนาข้าวนะคะแล้วก็จับปลาขายสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้ด้วยค่ะไปดูกันนะคะที่ทุ่งนาบ้านคูซอดอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเกษตรกรเร่งมือระดมถอนต้นกล้าค่ะหลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีน้ำขังอยู่ในท้องนาสามารถนำต้นกล้าปักดำทำนาปีนี้ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะเกษตรกรบอกว่าดีใจมากที่ฝนตกลงมาต่อเนื่องถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่ในพื้นที่จังหวัดก็จะไม่มีภัยแล้งเกิดขึ้นหลังจากที่รอฝนมานานถึงสองเดือน ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะฝนตกต่อเนื่องมาสองสัปดาห์สถานการณ์ภัยแล้งคลี่คลายนาข้าว สามจุดสาม ล้านไร่มีน้ำหล่อเลี้ยงไม่แห้งตายแล้วส่วนต้นหญ้าต้นอ้อยซึ่งเป็นอาหารของช้างตอนนี้ยังขาดแคลนนะคะเนื่องจากว่าต้นหญ้าต้นอ้อยที่เกษตรกรปลูกไว้แห้งตายไปก่อนหน้านี้ก็เลยโตไม่ทันช่วงที่ฝนตก ทำให้จะต้องซื้ออาหารค่ะมาให้กับช้างนะคะทำให้ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนับหมื่นบาท ขณะที่ระดับน้ำในหนองน้ำธรรมชาติบ้านคำภูตำบลชัยพรจังหวัดบึงกาฬมีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นค่ะหลังจากที่ฝนตกติดต่อกันหลายวันทำให้ปลาต่างๆเนี่ยนะคะเขาว่ายทวนน้ำขึ้นมาที่ลำห้วยเพื่อที่จะหาที่อยู่ใหม่แล้วก็จับคู่ผสมพันธุ์ด้วยชาวนาในพื้นที่ก็เลยออกมาจับปลาค่ะเอามาเป็นอาหารส่วนที่เหลือก็นำไปขายสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวด้วย